สวัสดีค่ะพบในช่องข่าวเกม ซากุระ School Simulator ค่ะซึ่งวันนี้ จะมาทำ แม่บ้าน วี เอส ผีท่อระบายน้ำนั่นเองค่ะ จะเป็นน้ำไม่เลยสองตัวนะทุกคน ผมได้แล้วต้องย่อตัวก่อน วิ่งช้าขึ้นวิ่งช้าขึ้นโอ้ยหนอ เราก็ต้องเร็วๆทุกคนเร็ว สปีดวิเวอร์ต้องมา โอเค ไปเลยนี่จะสีขาวแล้วครับ เอ้ยจะสีทองแล้ว โอเคเราเจอกันที่โรงเรียนนะ บาย โอ้โหตัวใหญ่ขึ้น อาจจะไม่มีนักเรียนมาให้เราเกรงกลัวแล้วนะ เราจะย่อตัวเองลง ระหว่างรอ ผีท่อระบายน้ำสองตัวนั้นมา เอากลุ่มนี้กัน เออ โอ้ยหลุดหลุดจากโรงเรียน เมื่อมาแล้วจะโดนกระทืบแหละแป๊บนะคน โอเคทุกคน ตอนนี้มีตัวหนึ่งมาแล้ว อ้อกระทืบแหละ เขากระทืบแหละแล้ว สมอลเล็กลงนะคะ อย่างน้อยเราก็มีปืนบาซูก้ายิงไป ตุยกันทั้งพวงเลย มากันสองตัวสีมาแล้วแค่ตัวเดียว เออเราต้องใช้มือของเราสู้ก่อนทุกคน ใช้กำมือของเราสู้ก่อนเออ อ้าขยายใหญ่ขึ้น อุ้ยตุยแล้ว ตุยแล้วว้า โอเคนะคนตอนนี้เราก็ได้เกิดมาแล้ว เฮ้ย เออโดนไปซะ โอเคนะตอนนี้เราต้องไปหาผีกัน ตอนนี้อยู่กันไหน อีกตัวหนึ่งไปอยู่ตรงนู้นโอ้ยช้ามากเลย ไปทำอะไรตรงนู้น อยู่ข้างหลังโอเค มาอยู่ด้วยกันนะมาอยู่ด้วยกันแนวงั้นงั้นงั้นสมอ วิ่งช้าขึ้นหนีไม่ทันแล้ว โอเค ตอนนี้ มาอยู่แถวๆนี้ เร็ว ก่อนที่ค่อย เออ อด จบ อืม เอ้ย ตุย ต้องวาร์ป ว้าโอเคนะ เราก็เกิดมาแล้ว แต่เราต้องขยายใหญ่ขึ้น เพราะว่าไม่งั้นเราจะตุยไปรอบที่สาม เนื่องจากเราไม่อยากตุยอีกแล้ว เราก็ต้องใช้ แบบนี้ มาแล้ว มาแล้ว เออ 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 ยังไม่ตุยหรอ ยังไม่ตุยหรอ เออ อืมสิ ซ่ามากเลย อยากซ่ามากเลยใช่ไหม กินซะเลย เอาไปเลยไปกินซะ เออ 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 เอาสิ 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 อืม อืม เอาสิ เออ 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 ไม่ยอมตุยง่ายๆได้แต่จัดให้ จัดอะไรให้สักหน่อย เฮ้ย ตามมาทันเฉยเลย เฮ้ย วิ่งน่ากลัวมากเลย วิ่ง โอ้โห ออกเดินทางได้ ฉันเตรียมจะออกเดินทางแล้ว ฮ่าฮ่า อ่า วิ่งเหมือนคนเลย อ่า ฤทธิ์เดชขึ้นใช่ไหม ได้เดี๋ยวจัดการให้แดดเอง เอาเซ่ เอาเซ่ เออ เอาเซ่เออ อ่าสีทองยังไม่ตุย แต่สีขาวตุยแล้ว เออ เออ โยเอาเซ่ เออ เออ ได้จะต้องการอย่างนี้ใช่ไหม เออ ได้แล้ว เราไปทำอะไรดีกว่า อย่างเช่น นี่ป่วนร้านคนอื่น เนื่องจากเราทำภารกิจของเราเสร็จแล้ว มาสิมาสิ อ่ามาสิโอ้เยี่ย มาสิ ของไม่ตกสักอันเลย แข็งแรงมากเลยอ่ะ ไม่โกรธอะไรคะว่าของไม่ตกใช่ไหม เดี๋ยวโกรธไม่โกรธ อ่า ย่า ว้าว เฮ้ยของแข็งแรงมากวันนี้อ่ะ เออ โกรธแล้วเพราะว่าเละมันมีอันหนึ่งเละแล้วทุกคน เออเออสิ แต่ไม่มีของไหนตกเลยมีแต่ของเละแค่หนึ่งชิ้น ใช่ไหม เละหรือไม่เละ บอกได้ โอเค พร้อมกันหรือยัง มันต้องขยายใหญ่ขึ้นเลยเหรอ มีตังค์ให้เก็บเก็บดีกว่า แต่เราตัวใหญ่เกินเราก็ต้อง small เล็กลงหน่อย ได้สองพันแล้วดี โอเค เฮ้ยรถของเราโอ้ my god ยังไม่ไปท่าเลย เออ ไม่ให้ไป เราไม่ให้ไป เราไม่ให้ไปทุกคน โอเคขังไว้อย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปไหน อันนี้คืออะไร อ่านไม่ออก เฮ้ยนอ ตอนนี้ฉันไม่อยากซื้อของอะไรเลย เพราะว่าเลือดยังเต็มอยู่ แต่ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เอ๊ะป่วนอะไรได้เลย อ๋อป่วนตำรวจไง เออไม่มีอะไรทำก็ป่วนตำรวจไง เออ ป่วนตำรวจกันโอ้เย็ด ตำรวจหัวรถตัวเองมากเลย ฉันจะเข้าไปใน โรงพักให้ได้ เอิม ฉันจะเข้าไปในโรงพักไงเอาเอารถเข้าไปในโรงพักอ่ะเออ รถเข้าไปในโรงพักได้ไหม ชิป ชิป เออ เข้ามาได้แล้ว แต่เข้าตรงนี้ไม่ได้ รถจะไม่มีทางออก รถจะติดอยู่ในนี้ อ่า เออ เออ อืม โอ้โห ดนตรีแบบว่า เราออกจากที่นี่กัน เย้ออกมาได้ตำรวจออกมาไม่ได้โหสุดยอด ว้า โดนโจมตี เราไม่เป็นไรเขามีหน้าต่างกัน ฮ่า ปลูปลูปลู ไม่มีอะไรทำอะไรแล้วเฮ้ยตำรวจออกมาได้ไงเอือก ปิดคลิปได้แล้วสำหรับนี้ก่อนนะคะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ค่ะนะคะบ๊ายบาย